สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับช่อง SUPERCHOK ครับผม วันนี้เราจะมาทำ สปาเกตตี้คาโบนาร่า ตั้งน้ำให้เดือดแล้วครับ ใส่เส้นลงไปเลย วันนี้เป็นเมนู Fusilli carbonara ครับ ที่เป็น fusilli ก็คือเป็นชื่อเส้นครับผม ที่มันเป็นเส้นเกลียวครับ หรือคนไทยเรียกมักกะโรนีครับผม เริ่มเลยครับ เติมน้ำมันเลย ตั้งกับไฟ ให้ร้อน ส่วนเตาข้างบนครับ อันนั้นต้มเส้นไว้แล้วสักพักหนึ่งครับผม เริ่มต้นด้วยนะครับ เริ่มต้นด้วยหอมใหญ่เลยครับผม เดี๋ยวเรามาผัดให้หอมสุกกันไปเลยครับ วิธีการดูหอมใหญ่ว่าสุกหรือยังนั้นก็คือหอมใหญ่จะเปลี่ยนจากสีขาวขุ่นเนี่ยครับ เป็นใสขึ้น แล้วก็ขอบก็จะเกรียมขึ้นนิดนึงด้วยครับ สังเกตดูครับ หอมใหญ่เริ่มเปลี่ยนสีเป็นใสขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ขอบเริ่มเกรียมแล้ว แปลว่าเริ่มใช้ได้แล้วครับ เราก็มาเติมเนื้อสัตว์กัน วันนี้ก็แฮมครับผม ปกติเมนูนี้ครับ มันจะดูเหมือนยากสักนิดนึง แต่เอาจริงๆแล้วก็ประยุกต์ประยุกต์เอาครับ มันก็ไม่ได้ยากสักเท่าไหร่ครับ แค่มันมีวัตถุดิบ เยอะหน่อย แค่นั้นเอง จริงๆแล้วแฮมมันสุกอยู่แล้วนะครับ แต่ที่เราลงผัดนานนิดนึงเนี่ย คือเราต้องการสีสันของมันแล้วก็กลิ่นของมันครับผม เพื่อให้มันดูสวยงามด้วย น่ากินด้วยครับ หอมเองก็จะเกรียมขึ้น แล้วก็ใส่ขึ้นตามลำดับเช่นกัน ได้ทีแล้วครับ เดี๋ยวผมมาเติมนมแล้วครับ ปกติเมนูนี้ครับเขาใช้ครีมครับวิปครีม แต่ผมอะเลือกใช้เป็นนมแทนครับ เพราะว่ามันมันน้อยกว่า แล้วก็ถูกกว่าด้วย เอาไว้ทานกินได้ด้วย โอเคครับ เมื่อนมเริ่มร้อนจนมีอาการเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันก่อนครับผม ตอนนี้ หลักการง่ายๆครับ อาหารฝรั่ง เกลือ แล้วก็พริกไทย ตอนนี้มันเริ่มมีเค้าแล้วใช่ไหมครับ ว่ามันจะเป็นคาโบนาร่า แต่ยังครับ มันต้องเหนียวกว่านี้ครับ มันเหนียวเพราะชีสครับ ไม่ได้เหนียวเพราะเคี่ยวนมจนจนงวดนะครับ เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะครับ เรามาเติมชีสกันครับผม หลังจากใส่ชีสแล้วครับ ชิมรสกันหน่อยนึง โอเคครับ รสชาติ เริ่มมาแล้วครับผม ยังไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้ยังเหลือขั้นตอนนึงครับ เดี๋ยวเราใส่ไข่แดงกันครับ ย้ำนะครับ ไข่แดงนะครับ ไม่ใช่ไข่ทั้งลูก พอใส่ไข่แดงไปครับ สีมันก็จะเหลืองนวลขึ้นอีกหน่อยครับผม นี่แหละครับ คาโบนาร่า ทานกับเส้น ฟูซิลี่ number ยี่สิบแปด ได้มาฟรีเช่นเดิมครับผม เห็นไหมครับ ข้นแล้ว ง่ายๆครับผม เสร็จแล้วครับ น้ำซอส จะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ ไม่น่าจะยากนะครับ แค่มีวัตถุดิบเยอะหน่อยแค่นั้นเอง ในระหว่างนี้เส้นก็ได้ที่แล้วครับ
มาดูเส้นไงครับว่าได้ที่ไหม
โอเคครับ จะมีกรึบๆ al dente ครับผม เดี๋ยวเราเอาเส้นใส่ถ้วยแล้วก็เสิร์ฟคาโบนาร่าเลยหรือ ไวท์ซอส ก็ได้ครับ แล้วแต่ถนัดจะเรียก จริงๆ ไวท์ซอส น่าจะเหมาะกว่าด้วยมั้งครับ ครับผม เดี๋ยวไปเสิร์ฟกันนะครับ วันนี้สองเสิร์ฟครับผม หลังจากเติมซอสครับ โรยชีสนิดนึง แล้วก็พริกไทยหน่อยนะครับ เป็นอันใช้ได้ครับผม เสร็จแล้วครับผม จบไปแล้วนะครับ กับคลิปทำ Fusilli carbonara หรือไวท์ซอส ฉบับคนยาก ตกงานชั่วคราว ก็ถ้าลองทำตามกันได้ก็ลองดูครับ มันก็ไม่ยากเกินไป ยังไงผม SUPERCHOK ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ฝากไลค์ ฝากแชร์ด้วย